สวัสดีครับ พบกับพันกินไปเรื่อยอีกแล้วนะครับ วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เส้นหมี่ เนื้อ หมก คือ สั่งคนขายเขาเลยว่า เนื้อไม่ต้องลวกใส่น้ำลงไปเลย คือมันเป็นทีเด็ดมาก ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่เดี๋ยวเรามา กินกันเลยนี่ผมปรุงเรียบร้อยนะ มีโหระพาถั่วงอกดิบเหมือนเดิม โอ้นี่ดู คือผมบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยมากพริก โคตรเผ็ด อาจจะนานแล้ว ถ้ามีพริก ย่างกับกะปินี่คือที่สุด คือทีเด็ดเลย แต่อันนี้เขาไม่มีนะครับร้านเขาไม่มี แบบ ดึกๆฝนตกๆแบบนี้ด้วย ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ ไม่ผมก็เพิ่งหัด ถ่ายคลิปลง YouTube ด้วยฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งหัดทำนะครับคือเพิ่ง อาจจะ คลิปออกมาอาจจะไม่สวยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่า คอมเมนต์มา บอกหรือมาสอนก็ได้นะครับ ผมยินดีรับฟังเลยครับ ขอบคุณนะครับที่แบบ เข้ามาดู เอาจริงนะบางทีอ่ะผมว่า ตั้งกล้องผมยังตั้งกล้องไม่ถูกเลย ว่ามุมไหนสวยมุมไหนไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยครับ ฝากเข้ามาแนะนำหน่อยนะครับ ผมบอกเลยทีเด็ดมากร้านเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวนะผมว่าแบบบางทีกิน มันต้องปรุงแบบเผ็ดๆนะ แล้วแต่คนนะบางคนก็ไม่ชอบกินเผ็ดแต่ผมว่า ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถ้าจะให้อร่อยนะต้องกินเผ็ดๆ ฝนมาแล้วด้วย เดี๋ยวผมก็จะไปหา อาจจะไปตั้งกล้อง หลังบ้านมั่งอะไรอย่างเงี้ยดูบรรยากาศให้มันแบบ สวยๆหน่อย อันนี้ผมสั่งไมค์ไปแล้วนะครับเดี๋ยว วันนี้วันที่เท่าไหร่19 พฤษภา น่าจะได้ไม่เกินวันที่25ครับ ไมค์สำหรับถ่ายคลิป ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แค่กดติดตามก็พอแล้วครับ ถ้าแบบ อันไหนดูติดขัดหรือว่าอย่างเงี้ยฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ บางทีผมก็มือใหม่ผมก็ไม่รู้ว่าจุดไหน ดีไม่ดีอย่างเงี้ยครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นอะไรที่ผมขอบพระคุณมากนะครับ ไว้เดี๋ยว กินอะไรแล้วผมจะถ่ายลงเรื่อยๆผมอาจจะออกไปข้างนอกมั่งออกนอกสถานที่มั่งแต่ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ สิ้นเดือนนี้ว่าจะแก้บนที่วันม่วงเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปตั้งแต่ ที่บ้านจนถึงวันม่วงจนไปกิน ร้านอาหารริมทางก๋วยเตี๋ยวเนื้อ มีเป็นอาหารตามสั่งริมทางคืออร่อยมากเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ กดไม่ได้